อ่าวันนี้นะครับก็จะ มาบอก ในการแก้ไขปัญหา มีดหลวมนะครับ อันนี้สมมุตินะครับ สมมุตินี่ฝักมีด อันนี้เป็นมีดนะครับ เราใช้งานมานานแล้ว มันจะหลวมนะครับ อย่างเงี้ย ในลักษณะนี้เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม มันไม่อยู่นะครับเนี่ยไม่อยู่แล้ว มันมีการแก้ปัญหาอยู่นะครับ โดยใช้นี่ ขี้เลื่อยนะครับ อันนี้ อันนี้ผมจะ กรองมาแล้วนะครับ คือร่อนมาแล้วให้มันละเอียดแล้ว เป็นขี้เลื่อยละเอียดนะครับเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งก็คือกาวร้อนนะครับ กาวร้อนนี่ หาซื้อได้ตามเซเว่นก็ประมาณยี่สิบห้าบาทนะครับขวดหนึ่ง อ่ะวิธีนะครับ นี่นะครับ เห็นช่องตรงนี้ไหมตรงสันมีดนี่นะ สันมีดมันจะเสียบเข้า ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งสัน ฝั่งสันคือรูนี้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้คือฝั่งคม เราจะหยอดแค่ฝั่งสันนะตรงนี้ อ่ะ เราหยอดเอาขี้เลื่อยเข้าไปนะครับ หยิบขี้เลื่อยเข้าไปเลย เคาะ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 เข้าไปเนี่ย เสร็จแล้วนะครับ กาวร้อนตามลงไปเลย ปึ๊บ สักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นควันออกมา คือกาวร้อนทำปฏิกิริยาแล้ว เราดู น่าจะใช้การได้นะ เราก็ลองเสียบ ยังหลวมอยู่ ไปสักหน่อย ฝั่งนี้บ้าง หยอดเข้าไป กาวร้อนนะครับ ถ้าไม่พอใจก็เดี๋ยวไม่ รอแห้งนะครับ อลองสวมดู เพราะกาวร้อนมันจะแห้งไวนะครับ แน่นแล้วคราวนี้ แน่นเกิน แน่นเกินแล้ว แน่นเกินก็ ขูดออกนิดหน่อย ใช้นี่ ใบเลื่อยเก่า ขูดออก อลองดู อ่ะแน่นแล้วคราวนี้ นี่นะครับ โอเคนะครับ ลองทำตามดู